SNOWFOAM Whitening Cleanser ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าสุด Deep Clean ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาให้เหมาะกับผิวหน้าคนไทย ในสภาพอากาศและมลภาวะระหว่างวันที่ได้เจอ SNOWFOAM Whitening Cleanser ทำความสะอาดผิวได้ล้ำลึกด้วย Poloxamer 184 ที่ช่วยกำจัดความมันเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกบนใบหน้า โดยไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึง นอกจากนี้ยังมีไนอาซินามายช่วยปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และนาโนเปปไทด์วัน นวัตกรรมจากประเทศเกาหลี ที่ช่วยทำให้ผิวเปล่งประกายสุขภาพดี ลดเลือนจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ภายใต้แบรนด์ SKIN AGEM ที่ได้รับอนุญาตการผลิตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ที่มีมาตรฐานการผลิตเครื่องสำอางระดับสากล GMP HACCP ISO 22716 ISO 13485 และ ISO 9001 จากสถาบัน International Accreditation Forum เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย ของนวัตกรรมเปปไทด์จากสเต็มเซลล์ในผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่ผ่านการวิจัยโดยสถาบันสเต็มเซลล์ระดับโลกมาเพื่อผิวของคนไทย จึงทำให้ SNOWFOAM Whitening Cleanser เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่เหมาะสมกับผิวหน้าคนไทยที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่ทำความสะอาดได้อย่างหมดจด SNOWFOAM Whitening Cleanser ยังช่วยทำให้ผิวเปล่งประกายดูสุขภาพดี ลดเลือนจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นในทุกๆ ครั้งที่ใช้ Your Personalized Skincare SKIN AGEM นวัตกรรมระดับโลกที่ออกแบบมาเพื่อผิวคุณโดยเฉพาะ